มันคือหน้าที่พี่รู้ดีในสิ่งที่
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ธรรมรงค์สิงห์ชูเจริญรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นโอกาสที่ดีและก็เป็นโอกาสที่ทุกคนมีความสดชื่นมีความอิ่มอกอิ่มใจกับความสำเร็จครั้งหนึ่งในชีวิตจดจำวันนี้ให้ดีครับในขณะเดียวกันก็ต้องจดจำว่าสี่ปีที่ผ่านมากว่าจะถึงวันนี้เราได้ผ่านอะไรไปบ้างเราใช้ชีวิตอยู่ที่นี่สี่ปีแล้วเราก็พบกับความสำเร็จในที่สุดผมฝากมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่ไว้ในดวงใจทุกคนนะครับทุกครั้งที่มีปัญหาทุกครั้งที่มีความสุขนึกถึงมอแม่โจ้แพร่ที่นี่ประตูเปิดต้อนรับท่านทุกคนก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
เพื่อชื่นหวานในบั้นปลาย ยามใดเจ้าร้อน พี่ชายเฝ้าคอยพาดวียามน้องเหน็บเจ็บร้าวหรือดีดวงใจพี่แทบแตกสลาย